มาแกล้งชื่อใช่ไหม
มันกดบินแล้วมันไม่ติด
บินชนก้อนหินเลยดิ
ไม่อันติมันยังไม่ได้
ค้างแล้ว
โอ้โห
อยู่นี่อยู่นี่
บอกเลย
เมื่อกี้
อะไร
ไม่เอาแล้ว ใครเอา
ไม่เอาแล้วมาแย่งทำไมอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้แน่นอนครับผม
จังหวะหรือเปล่า
มาครับวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศแล้วผมมาเล่นกับสตรีมเมอร์กันหน่อยครับผมมาวันนี้ผมก็มาเล่นกับสตรีมเมอร์แน่นอนมันก็ต้องสาวแล้วผมก็ นี่ครับผมที่เล่นซาต้านะผมนะ
ประเทศแล้วมันบั๊กไง
พี่
สีมันบั๊ก
ฟุฟุยนั่นเองนะผมก็ตามชื่อแล้วเขาเลยนะผมชื่อใน TikTok เขาก็ฟุฟุยนะผมนะก็เป็นซาต้าอดีต ระดับประเทศนั่นเองนะผมหรือซาต้าเม็ดม่วงนั่นเองอดีตนะ
แต่ทำไมเกมเสียงเสียงมันไม่ก้อง ก้อง
แต่ตอนนี้เขาก็น่าจะประมาณเม็ดเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้เห็นนะ
เกมไม่กล้องเหรอ
แต่ก็นั่นแหละผมเป็นซาต้าอดีต
ใช่ใช่เกมไม่ก้องแต่ใน
ระดับประเทศด้วยนะผมนะสำหรับพี่ฟุฟุยนะ
stream เสียงก้อง
พี่เขาเล่นเป็นซาต้าด้วยตัว main เขาเลยนะ และที่สำคัญเนี่ยผมก็เล่นเป็นตัว
นึกว่าในเกมจะกล้อง
main ผมกันนะผมนั่นก็คือนาคอสนะเล่นเป็นตำแหน่งนะ jungle นะผมตำแหน่งที่ผมถนัดด้วยหรือว่าป่านนี่เอง
สู้เลยเหรอ
มาดูว่าเกมนี้ผมจะแบกพี่เขาได้หรือไม่นะ ดูเหมือนว่าพี่เขาเนี่ยเพิ่งจะแพ้มาด้วยนะผมนะเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยน่าจะแพ้มาเลยนะ
จบล่าง
มาดูว่าเกมนี้ผมต้องพาพี่เขาชนะให้ได้นะผม เกมนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคนอื่นเนี่ยดาวเท่าไหร่กันนะ แต่โดยรวมเนี่ยก็น่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ30 ถึง 40 ดาวเนี่ยน่าจะไม่เกินประมาณนี้นะที่เจอนะครับทุกคน
จบล่าง
อ่ะ ผมก็จะเลือกจะไม่แท็กกลางนะผมเพราะว่าจะได้เอาเวฟให้พี่เขานะสีไปไวนะ
เสียงในเกมมาปกติ ลองเทียบ
จังหวะนี้ก็
อ่านมา
ปกติปกติ
ฟาร์มมาผมเวล4ไปที่เรียบร้อย
มันจะโดนไหมเนี่ย
แล้วดึงจังหวะนี้ดึงไม่โดนนะ
ดึงให้มันโดน
รอจังหวะอัพ
รอก่อนแป๊บนึงสิ
แจ็คแล้วและแจ็คตึงมาแล้ววันนี้แต่ พี่เขาโดนโอ้โหโดนแก้แล้วจังหวะนี้เขาจ่ายเยอะนะรอจังหวะครับทุกคนจังหวะนี้เข้าไป
เจ็บแอะ
อุ้ย
งัดแล้วอันติใส่โอ้โห
สวยแล้ว
ฉันต้องเข้าเยอะอยู่นะ
ฟิกเกอร์ออกแล้วเจ็บกันหมดแล้วโอ้โหจังหวะนี้เข้าสวยนะทุกคนแต่
แล้วว่า
damage ไม่พอนะ
ได้ว่ะ
แต่แค่เจ็บนะ แต่ว่าก็สวยแล้วผมให้เขาเจ็บได้เอาแต่เพื่อนเรา ไม่ได้เจ็บแล้วเพื่อนเราตายเลยนะแต่พี่เขาจังหวะนี้บินเข้าไปเก็บจังหวะนี้สวยงามครับแลกกันไป
ไม่จะสวยมาก แล้วผมเข้าไปเลย
โอ้กลับ
แล้วก็โดนเก็บคืนเหมือนกันนะแต่ด้านบนก็มีการโซโล่ไปส่วนผมเก็บมังกรไปครับ
ขอรอ
เกมเปิดมาเดือดจัดเลยครับ
มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแบบเสียง
เอาผมเคลียร์ไว้ก่อนครับ
กล้องนิดหน่อยอ่ะเหมือนแบบ
กลับมาฟาร์มต่อครับ
เรียกว่าอะไรนะกล้องนิด
มีคีด้วยมีคีด้วย โอ้โหแล้วข้างล่างนี่โอ้โหเอลสูโซโล่เซนิก้าไปนะ ที่สำคัญนี่เราเจอเซนิก้าระดับประเทศด้วยนะผมทุกคนเกมนี้โอ้โหบอกเลยว่า ตึงๆแน่นอนครับเซนิก้าระดับประเทศนี่ไม่ค่อยเห็นนะผมก็ไม่ค่อยเห็นคนหยิบเซนิก้านะ
กำลังขึ้นนะ
แต่ช่วงหนึ่งในแข่งอะมีเขาหยิบบ่อยเลยนะคอมโบคู่กับเฮเลนนี่แหละ
ปักหัวไปยัง
มีช่วงหนึ่งที่เห็นอยู่นะแต่ช่วงนี้ก็หายไปแล้วนะผมสำหรับเซนิก้าแต่เกมนี้โผล่มาแล้วโผล่มา
ไปรอมันดิพี่โจ๊ก
หนีไม่มา
เป็นเซนิก้าระดับประเทศด้วยนะบอกเลยว่า
ล้างสาม
เอาเรื่องอยู่นะ
ยังไม่ได้เอาบัฟฟ้า
แล้วด้านบนสวยครับผมซานิเก็บไปได้
นาคอนเอาไหมนาคอนเอาไหม
ด้านบน
บัฟฟ้านะ
โอ้แต่เลือดโอ้โหเหลือเลือดมิดข้อเลยครับผมซานิเกือบตายครับจังหวะนี้
ทำไมบินได้แค่สามอ่ะ
เอาเลยจังหวะนี้ตักเดี๋ยวดึงเดี๋ยวเส้นกลางน้ำมาสวยครับผมแก๊กแล้วผมเข้าไปปาดตามแล้วอันติกันซีซีไปแล้วงัดไปหนึ่งทีแล้วตีไปเรียบร้อยครับ
รอได้ไหมอ่ะ ระวังตีเด้อ
ไม่ได้บัฟฟ้า
เก็บนะของเตียวเซียนมาได้เตียวเซียนเนี่ยโอ้โหบอกเลย buff มาใหม่เขาโคตรโหดแล้วทุกคน
ทำไมมันไม่ต่อสแต็กให้ว่า
เหมือนแบบจะกลับมาติด meta เลยนะทั้งที่ตัวแบบ
นาคอนมานาคอนมาได้อยู่ได้อยู่ วันเดอร์อยู่
ไม่ค่อยมีคนเล่นนะผมเรียกง่ายว่าติดตัวมาแรงกลับมาติดตัวมาแรงติดตัว
อย่านะ
meta เลยครับผมเตียวเซียนนะ
กู
ที่ ulti สามารถแบบโอ้โหเลือกวางตรงไหนก็ได้ของ map นะครับโคตรจะโกงเลย
แบบ
บอกแล้วโกงจะจัดนะ เจอบ่อยนะผมถึงขั้นมีคนแบนเลยนะบางตานะเตียวเซียนเนี่ย
นะแต่
ซีซีหนาแล้ว damage แรงด้วยผมแล้ว ulti buff มาอย่างนี้ก็โอ้โหสุดๆนะ
ที่จริงก็เล่นได้นะ
ดึงไม่โดนแล้วจังหวะนี้พี่เขาไดเข้าไปแล้วผมก็ตามเข้าไปเลยครับ ulti ไป สวยงามครับผมพี่เขาเก็บไปนะผู้ kill โอ้โหแต่โดนป้อมตีเกือบหายออกกันมาก่อนครับจังหวะนี้สวยงาม
สวย
พลิกเฉย
จังหวะได้เข้าไป เก็บได้ถึง2ตัวนะผมแล้วดูพี่เขาบินนะเอาเรื่องจัดนะสมแล้วที่เป็น ซาต้า ระดับประเทศนะพี่เขานะผมพี่
ๆตาก็ถึง
หรือว่าสาวบุฟุยนั่นเองนะพี่เขาก็โอ้โหบินเก็บไป2สวยงาม
แรงมากเลย
วันเดอร์มาถอยเลยถอยเลยถอยเลย กันไม่ได้นะหมดทุก skill แล้ว
ด้านล่างเหมือนจะเล่น
เราไปรับเนี่ย
เหมือนจะได้ป้อมไปแต่โดนไล่คืนกลับมา
เขาวิ่งดี
สองหนึ่งโดน
พอตีปั๊บแดงก่อนแล้วกันนะ
อีกแล้ว
เดี๋ยวเซียนฟิกนะ ผมมาครับยืนรอจังหวะแต่ก็ไม่มีจังหวะให้เล่นนะเล่นไม่ได้อะ
แกงคิวทำไม
โอ้เดี๋ยวเขา 4 ตัวครับจังหวะนี้ ยังไงดีเอาจังหวะนี้เอา skill ผิดทางครับตรงนี้ ulti ไป
บินชนก้อนหิน
จังหวะนี้วันเดอร์ก็เจ็บเหมือนกันกดแข็งมาแล้ววิ่งออกก่อนครับแต่เอลสูไม่รอดครับผมโดนวันเดอร์เก็บไป
มันยังไม่ได้เก็บเลยนะ
ส่วนผมรอดออกมาได้ครับ โดนไหลยาวเลยครับผมด้านล่าง แต่ผมก็ไปเคลียร์ไม่ได้นะทุกคนดูเลือดก็ไม่มีแล้ว skill ผมก็ใช้ไปหมดละ ทีมพันเขา4ตัวแล้วมันก็ต้องปล่อยอยู่แล้วครับตรงนั้นเดี๋ยวด้านบนทำได้สวยครับโซโล่ไป ผมก็นะครับผมโยกมาฟาร์มป่าเขาแทนนะป่าตัวเองไม่ได้ฟาร์มก็โยกมาฟาร์มป่าเขาผมเพราะตัวเราเร็วอยู่แล้วและที่สำคัญเขาโผล่ตรงด้านล่างไปด้วยแล้วเพิ่งมาโผล่กลางนะแล้วก็รีบฟาร์มรีบออกครับ ด้านบนก็มีเวลาให้เราตีนะดู map ดีๆครับผมดู map แล้วก็อ่านเกมดีๆนะ
ได้
ตรงนี้ก็ได้ป้อมไปแล้วต้องออกแล้วเพราะเขาหายจาก map นะโผล่กลางแค่2นะเพราะนั้นมีสิทธิ์เขาที่เขาจะขึ้นมาบนนะ แล้วก็กลับไปฟาร์มต่อเลย
ขอถอนคำพูดเลย
เอานี่ไงทำไมตีไม่ ตายอ่ะ
พี่ใส่แว่นละ
ในวันนี้โฟเคนผมก็มาแล้วครับจังหวะนี้ทุกคน
สักตัว
ไปก็เป็นโอมิอาร์มเลยฮะ
โดน
ตอนนี้เขาจ่าย skill ไปแล้วเข้าไปงัด2 1ทีแล้วสวยงามครับผม สานี้เก็บมาได้1แล้วดูดสวยครับผมใส่เซนิก้าแล้ว ulti ไปจังหวะนี้แล้วก็ skill 1งัดไป
เมื่อกี้แบบพี่เล็งไปเข็มมาบัง
สวยงามผมเป็นผมเก็บเซนิก้าระดับประเทศมาได้โอ้โหสวยงามแล้วเข้าไปงัดต่อแล้ว skill 1ตียกเรียบร้อยครับเก็บเป็น double kill เก็บเดเซียนไปอีก1
เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่
แต่โยกกลับมาฟาร์มต่อครับ
โทรศัพท์ไม่ดี
โอ้โหด้านล่างซานิสโดนคืนบ้างครับผมคราวนี้โอ้โห
มีเข็ม
ผมก็โยกมาผมตีทางด้านป้อมบนนะ
คนกลับด้วย
แล้วเก็บป้อมบนไปได้โอ้โห สวยงามนะแต่ด้านล่างนี่คลิปไหลยาวแล้ว ถึงบ้านแต่แก๊กกับพี่
ตีกลางอยู่
เขาวับกลับไปเคลียร์แล้วครับผม
ด้านล่างเลยตามด้านล่างเลย
กับพี่สาวกูฟุยนี่
ไปรอเร็ว
โอ้โหวันเดอร์เก็บ Dark Slayer ไปแต่ไม่ใช่ Dark Slayer ตัว8นาทีนะผมนะมันเป็นแค่7นาทีเท่านั้นเพราะนั้นก็เสียได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ช่วง8นาทีกับ15นาทีเสีย Dark พอนะ <laughs> ไม่งั้นเราเล่นยากนะ
อยู่ยังอยู่
ตรงนี้ดูดแก๊ก
ไปแล้ว
อะไรเนี่ยมานี่
ดูดใส่แล้ว flicker ไปจังหวะนี้แต่ไม่ถึงอ่ะ อย่างนี้พี่ฟุฟุยมาจังหวะนี้แล้วผมก็ตามไป ulti เก็บไปเป็น
มาตาม
4-0-2 ครับผมสกอร์ผมตอนนี้โอ้โห
ติดเนาะ
ก็ เล่นนาคอสก็ประมาณนี้ผมเราก็ดูจังหวะเขา low นะก็
เอาได้
เข้าไปปิด damage นะหรือว่าจะเป็นรอจังหวะให้เขา
มา carry มา carry มา
จ่าย skill ไปเยอะๆก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปเล่นนะหรือว่าจะเป็นจังหวะเขา low หรือว่าจะเป็นจังหวะเพื่อนเราเปิดจังหวะให้แล้วเราก็ตามไปแบบนี้เลยนะ
ฝากหวานให้หน่อยฝากหวานให้หน่อย
เพราะนาคอสก็ต้องเล่นประมาณนี้อยู่แล้วนะผมสำหรับใครที่เป็น main นาคอสก็จะรู้ดีนะ ต้องเล่นเป็นตัวจังหวะสอนหรือว่าเล่นเป็นตัวแบบ สอดแทรกจังหวะนะผมไม่ได้นะเพื่อนเปิดปุ๊บเราก็ตามอย่างนี้หรือว่าจะเป็นรอเขาจ่าย skill หมดเราก็ตามหรือว่า
มันล้างแล้วมันล้างแล้วมันล้างแล้ว
รอเขา low ปุ๊บเราก็เข้าไปเก็บงานอะไรประมาณนี้นะเข้าไปปิด damage นะ
บินก็
ประมาณนั้น แต่ตรงกลางโดนเกี่ยวนะผมก็ปล่อย wave กลางเลยนะแต่มันไม่ทันนะ คลิปมันเข้ามาตัวหนึ่งอะแต่ก็เคลียร์ไปได้อยู่ดีที่รถถังแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เบรกการบุกในเลนกลางของเขาไปนะ เขาก็ถอยไปแล้วนะผมบอกว่าเราปล่อยเล็กกลางนะมันก็ช่วยหยุดเขาไม่ให้ดันเราต่อได้นะ เหมือนเขาแบบ จะเคลียร์เร็วนะแล้วทำไมตีไม่ตายล่ะเนี่ย
ใช่ชีวิต
ไปเงียบเกิน
ไม่ มันไม่ใช่ไปเวตั้งใจ ลงคอหรือเปล่า ลงคอเลยแหละ
ยกมา
เฮ้ยโดนช่วยไม่ทัน
เข้าไปงัดคลิปรถถังครับ
ผมกลัวผมไม่เอา
จังหวะนี้สวยงามผมตรงนั้นเล่นกันแล้วผมมาปิดแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ยทำสาวฟุปุยเหรอจังหวะนี้ผมก็เข้ามาเก็บงานให้พี่เขาครับ เก็บเซนิก้าจากประเทศไปแล้วตามไปงัดอีกหนึ่งทีแล้วตีเป็น
ไม่เอาแล้วมาแย่งทำไมอ่ะ
double kill ครับโอ้โหนาคอส ตัวนี้นี่มันพิ้วแบบมันพิ้วไหวมันพิ้วจริงๆนะมันโหดจริงๆนะนาคอสตัวนี้
ไม่ได้ ได้เลย
โอ้โหนี่ไงโอ้โหนาคอสเทพขนาดนี้ไม่มีแหละเป็นไงชมตัวเองละ
หนัก ได้นะ ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
จังหวะนี้เข้ามาบวกกันต่อเลยครับจังหวะนี้ไปตรงกลางแล้ว
เป็น ได้ยินเสียงรถ
skill 2ตีจังหวะนี้สวยเก็บ เป็น legendary ครับแล้วตามไปด้วย skill 2แล้วตีหนึ่งทีโอ้โห double kill เก็บเฮเลนไปอีกแล้วอ้าว
ได้ยินเสียงรถ
เอาเฮ้ย
แล้วเพื่อนจะดึง buff เราทำไมเนี่ย
บ้านปีไม่มีรถผ่านสักคัน อยู่ในป่าอยู่ในเขา
ไหนมาผมมาตี ล่อนะจังหวะนี้วันเดอร์ก็มาตามนัดนะผมแล้วจังหวะนี้งัดไปแล้ว
พี่โจ๊กแล้วแหละ
ถูกรถไฟฟ้าได้
combo ทุก skill ครับ ใส่ไปแล้วตีธรรมดาไปเก็บทางด้านของวันเดอร์แล้วดิ้นออกมาจังหวะนี้โอ้โหยังรอดได้ฮะ
ยินเสียงรถไฟฟ้า
โอ้โหเกือบไปฮะ
รถไฟฟ้ามีเสียงด้วยเหรอ
เกือบหลับนะผมแต่กลับมาได้
ไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดินเบา
โอ้โหโดนตั้ง
นี่แหละ
กระสุนปืนจริงนะจังหวะนี้แต่ยังรอดออกมาได้ โดนตั้งป้อมยิงเลยฮะโอ้โหแต่ยังรอดออกมาได้
ไฟฟ้าใต้ดินนะ
เก็บมังกรมาครับ
ไหนคนใหม่ มาที่ห้อง
มาได้สกอร์ตอนนี้อยู่ที่902นะครับผมแล้วจังหวะนี้
นี่แหละเนาะ
โดน
เรามาช่วยซานิสเอาสวยงามครับ
คุยเลย
ซานิสเก็บไปได้
แต่พี่เจนให้มาดูด้วยนะ
ตอน ลง stream เดี๋ยวก็ถามหาคอยดู
รอจังหวะครับ รอจังหวะแก๊กดึงนี่ครับแล้วแก๊กดึงมาเป็นเซนิก้าได้ประเทศแล้วเข้าเป็น
อุ้ยโดนตรงนี้มีคนมา มันล้างแล้ว
อันติใส่จังหวะนี้โอ้โหเก็บเซนิก้ามาได้ผมโอ้โหสกอร์ตอนนี้ 10-03 แล้วผมสกอร์ผมตอนนี้โอ้โหตึงเกิน
มันล้างแล้วพี่ เออแม่ใช้ล้างจานเร็ว มาคอสตีนี้คอสมาบนเร็ว
ยังไงครับ
มาบนมาบนมาคอสมา
เสียงข้อความ
ด้านบนเหมือนจะมีตัวเล่นกันแล้วเล่นกันไปครับผมซานิกับวันเดอร์แล้วผมก็เข้ามาตามแล้ว skill 2ปาดจังหวะนี้โอ้โหเก็บเป็น
ได้ไหมเนาะ
legendary อีกครั้ง
ตามพี่มาโดนแน่ตัวเนี้ยการันตี 100%
แล้วเข้ามาเป็น Dark Slayer ต่อผมพอนางเขาตาย2นะยังไงเขา
ด่าไหม
โดนเดี๋ยวโอมตายเลย
ก็ไม่กล้ามาเทรดอยู่แล้ว แล้วดาบแดงก็มาด้วยครับโอ้โหบอกเลยว่าแรงขั้นสุดนะ
อะไรนะ
ถ้าดึงไม่โดนเดี๋ยวโอม
บอกเลย ครับตีเป็น
อ่ะรอ
Dark Slayer ไปครับจังหวะนี้
ทีเนี้ยรอได้ฟัง
เขาไม่กล้ามาเทรดอยู่แล้ว
20 บาทในบัญชีตอนเนี้ย
ผมก็เก็บ Dark Slayer ไปครับผมจังหวะนี้
มีแต่ตังค์สด
สวยงาม ulti แล้ว
ใช้ตังค์
ของจริง
เร่ง speed ในการฟาร์ม
สด
ใช่
เพื่อความเร็ว
เคยอยู่ในบัญชีแล้วหมดไงแบบ
ตีเรา cooldown แป๊บเดียวอยู่แล้ว
เข้า แอปโน้นแอปนี้ที่แบบเห็นอันนู้นอันนี้ขึ้นก็
ด้านล่างครับ
สั่งเลย
เหมือนมีอาเรนดันลึกขึ้นมาใจเย็นนะเพื่อนโอ้โหแต่เพื่อนไม่ใจเย็นนะผมวิ่งเข้าไปในพุ่ม
สั่งเลย
สองร้อย
เลยผมต่อก็ต้องรีบ combo ครับ ulti โอ้โหโคตรแรงเนี่ย
ถ้าของ 200 ถ้าตก50 ก็แพงที่ซื้อ 210
นี่ขนาดอาเรนนะโดนแบบ
มีบินปะ
โอ้โห
มีบินหรือเปล่า
จ้า
หรือเปล่า
skill
จ้าจ้าจ้า
โดนแบบ จ่าย
ไปก่อนไปก่อน
จ้าจ้า
damage ยังไม่ถึงชุดอ่ะหายเลย
เนี่ยมายัง
หกเก้า
ครับอาเรนจังหวะนี้
มากำลังมา
เอาเธอแล้วเห็น
เรื่องวันนี้เพื่อนเล่นไปหายไปหนึ่งครับพี่ฟุยจังหวะนี้บินไปต้องรีบออกครับแล้วจังหวะนี้ผมเข้าไปงัด3สวยงามเก็บ
โอ้โหแล้วบินเลยไปไหน แล้วแบบจริง
มาได้1เก็บมาได้2เก็บมาได้3ครับโอ้โห
คิวหมดแล้ว
เป็น triple kill แล้วเข้ามางัดต่อจะเอา quad kill แต่โดนป้อมตีทั้งนั้นนะโอ้โห
ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
จบกันนะ แล้วจังหวะนี้เหลือแต่ที่รถน้อยแล้วเอลสูจริงไปจังหวะนี้โอ้โหสวยงามเก็บหมดทีมแล้ว โอ้โหแล้วน่าจะจบแล้วเกมนี้โอ้โห
รันเวย์
ก็คนมันอยู่หน้าคุณน่ะ
เหลืออาเรนตัวเดียวนะ แล้วอาเรนเข้ามาจังหวะนี้
เออ
ถึงไปชิดตัวได้แต่จังหวะนี้ดูดไม่ได้สวยแล้วพี่เขาพี่ฟุฟุย
ตายแล้ว
บินจังหวะนี้สวย
ไอ้นี่ด้วยหรือเปล่า
แล้วน่าจะปิดเกมแล้วผมเกมนี้น่าจะจบแล้วผมเกมนี้แล้วจบเกมไปแล้วผมเกมนี้
เออไม่ไปทางนั้นนะเธอจะไปยืน
โอ้โห
แล้วจะไปยืนแอค
โคตรตึงโคตรมันเลยครับผมเกมนี้
เขาลง
แต่แน่นอนครับผม MVP ก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมก็แน่นอนครับผมก็เป็นนาคอสผมอยู่แล้วครับMVP แบบไม่ต้องสืบครับไม่ต้องใช้โคนันมาสืบเลยอะนะ MVP ไปครับผมจบ เกมไปผมนะสกอร์ที่10ฆ่าไป15ครับผมตาย1 assist 4ครับผม AP ที่ 14.2 ครับผมก็ ส่วนพี่ผู้ฟุยก็เนี่ยครับผมโอ้โหซาต้าพี่เขาก็ตึงเอาเรื่องนะตัวเมนพี่เขานะ ก็ ส่วนนั้นเขาก็มีเซนิก้าระดับประเทศด้วยครับผมอันดับ81ของประเทศด้วยครับผมเซนิก้าแล้วครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้กับการเล่นกับสตรีมเมอร์สาวแล้วผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมถ้าผมอยากให้ผมเข้าไปแบกใครอีกก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูหน่อยครับผมพอหลังจบเกมนี้พี่เขาก็เชิญผมมาอีกนะเพราะว่า MVP นั่นเองนะผมแต่จังหวะที่ผมเข้าไปนะผมก็ ออกไปรีเกมนะผมพี่เขาก็ถามว่าผมไปไหนเอ้านาคอสไปไหนนะ <laughs> ก็เหมือนแบบยังไง ก็ไม่มีตัวแบกครับผมก็พี่เขาก็ถามหาธรรมดาครับนะ ผมก็ได้เข้าไปเล่นกับพี่เขานะผมในเกมที่2ผมก็พาพี่เขาชนะได้เหมือนเดิมผมพาพี่เขาชนะ2เกมติดนะ ส่วนแน่นอนครับผมเกมแรกนี่โอ้โหสุดยอดที่สุดแล้วเกมแรกนี่เจอระดับประเทศด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมผมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วทุกคน